เนี่ย อะไรวะเนี่ย
ทำไมต้องจับเราด้วย
ออกยังไงอะ
ใครอ่ะ
โอ้
มึงเง
แง่
เดี๋ยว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 
เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ
นะ
อืม
นี่ พวกเด็กนรกพวกแกจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตเลย
ไม่
ข้อหาทำผิดร้ายแรง
โอ้โหทำไมอะ
เฮ้ย พวกเราทำอะไรผิดขนาดนั้นน่ะ
ทำอะไรผิดอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นตำรวจวิ่งตามพี่กิตมาแล้วอยู่ดีๆเขาก็รวบตัวพวกเราไปเลยอะพี่กิต
นั่นน่ะดิพี่กิตทำอะไรมา
อ่า
เราตะกี้ทำอะไรมา
พี่ไปซื้อส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างแต่ลืมจ่ายค่าข้าวเหนียวอ่ะ
ฮะ
โอเคเนี่ย
เหนียวไก่
ลืมจ่ายค่าข้าวเหนียว
เดี๋ยวนะคดีแค่นี้เนี่ยนะ
โอ้ตายแล้ว
ใช่คดีแค่นั้นน่ะแหละเราจะจับให้เป็นตัวอย่างจะได้ไม่มีใครทำการอุกอาจขโมยข้าวเหนียวอีกโอ้โห
โอ้
แล้วเรามีการประกันตัวไหมครับคุณตำรวจไม่มีพวกแกต้องติดคุกและโดนทรมานไปตลอดกาล <laughs> ก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ในเกม
โอ้
Roblox นั่นเอง
เย่ เย่
ซึ่งในครั้งนี้นะคะพวกเราโดนจับมาด้วยคดีอะไรแปลกๆที่พี่กิตน่ะลืมจ่ายค่าข้าวเหนียวทำให้คุณตำรวจเนี่ยดูดิเขาตดอัดหน้าพวกเราด้วยโอ้โห
แย่มาก
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันอะไรกันเนี่ยเมื่อวานกินถั่วเยอะไปหน่อยแต่ว่าฉันจะต้องทำหน้าที่ต่อไป
อุ้ย
เราจะต้องกักขังนักโทษก่อนที่จะส่งไปยังเขตกักกันตลอดชีวิตเอ้ย
โอ้โห
ไม่นะ
อุ้ย
โอ้ยอย่านะ
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
อย่าคิดที่จะออกมาเด็ดขาดไม่งั้นโดนไม้กระบองตีแน่ไม้กระบองเล็กกว่าขาคุณตำรวจอีกนะเนี่ยเอาล่ะเพื่อนๆในครั้งนี้เราจะมาหนีออกจากคุกกันแต่ดูเหมือน
มันร้ายแรงกันเลยเหรอ โอ้
อ่า
ว่าเราต้องหาทางออกก่อนแถวนี้เราออกทางไหนได้บ้าง
ทางไหนอ่ะ
เอามุดโถส้วมออกไปได้ไหมเนี่ย
หนูลองแล้วเจ้ไม่ได้แถมเหม็นด้วย
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่
ว่าไงว่าไง
มันมีลูกศรชี้อยู่เพื่อน
เออมันโจ่งแจ้งมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ลูกศรชี้เขาบอกว่าให้เรานอนหลับหรือเปล่าแบบพักผ่อน
โอเค
อ๋ออ๋อเข้าไปนอน
อะไรเงี้ย
งั้นเหรอ
อะไรเงี้ยเหรอโอเค
ถ้าอย่างนั้นเรากอดหมีนอนเลยทุยบ้าเหรอพวกนายเห็นนั่นหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ย
ตรงท่อระบายอากาศตรงนั้นน่ะฉันว่านะอาจจะเข้าไปได้ก็ได้
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนไต่ไต่ไต่
โอเค มาตามฉันมาตามฉันมาพี่โม่นายอย่าเพิ่งเต้นนะรีบออกจากที่นี่ดีกว่าก่อนที่คุณตำรวจจะมาตรวจตาเรา
ไปได้เหรอ
ไปไงอ่ะ
แล้วก็เรียกเราไปทำงานต่อครั้งที่แล้วฉันโดนขัดห้องน้ำเกือบตายอ่ะกลิ่นอย่างเน่า
โอ้
เฮ้ย
คือ
เอาล่ะพอเข้ามาในท่อระบายอากาศแล้วก็ทำการต่อย
อุ้ย
อี อี
อี
อี เย
อุ้ย วู
้
้
อุ้ยอากาศบริสุทธิ์ดีนะเนี่ยที่พวกเราหนีรอดมาจากคุณตำรวจเต่าเหม็นตดเหม็นนั่นได้แล้วพี่กิตตามลงมา
วุ้นนี่บริสุทธิ์แล้วเหรอ
เฮ้ยเป็นไง
ฉัน
ยังไงต่อดี
ต่ออะ
ผม
อุ้ย
ในฐานะที่ผมเล่นเกมออบบี้เก่งมากผมไปคนละ
ครับผม
อ่ะ
<laughs> คอนเทนต์นะคอนเทนต์นะ
นายทำอะไรของนายเนี่ยที่นี่เนี่ยมันมีเสียงก้องแก๊งตลอดนะพวกนายได้ยินหรือเปล่าเสียงท่ออะ
เฮ้ย
ได้ยิน
เราก็จะต้องระวังแล้วก็ทำให้เงียบที่สุด
โอเค
มาถึงแล้วต่อไปเปิดสะพานกิ้งกองโอ้โหเขากลัวไม่ให้นักโทษอ่ะ เขากลัวไม่ให้นักโทษหนีนะเนี่ยเลยมีหนามเต็มไปหมดเลยแจ้งปะฮึบ
พวกพี่เตือนกันดีๆนะระวังระวังด้วยนะเออ
จึ๊บ โอเค
เอื้อ
พี่ดูแจงดิพี่แป้ง
ไปอย่าเดิน
ว่าไง
พี่แป้งช่วยหน่อย
ไปขอโทษ
เฮ้ยจุ๊บแจงจับขาฉันไว้
สล็อตหน่อยช่วยฉันหน่อยดิเร็ว
ฮึบ นี่ไงอ้า
เอา
ทำอะไรกันน่ะ
พวกนาย
พวกนายจริงจังจริงจังกับการหนีหน่อย
สล็อตเร็วมาเร็วสล็อต
เหลือคนที่แบบเก่งที่สุด
รถเร็ว
เออคนที่มาก่อน
ของคนคนที่โอ
นี่ฉันไม่น่าไปช่วยจุ๊บแจงเลยเนี่ยฉันต้องตกลงไปตามเลยไปกันต่อ
้
เธอมี
โอ้
ห้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำใจ
นี้ยาว
อุ้ยอุ้ย
ไงพี่
มากเลยนะ
เฮ้ย
ทุกคนทุกคน
คุณตำรวจนี่
เอ๊ะ
ทุกคนทุกคนแอบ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 
แอมไงแอมไง
เฮ้ย ทำไมมันส่งเรามาที่ตรงลานกว้างของคุกแบบนี้อะอย่างนี้คุณตำรวจก็เห็นนะดิโอ้โห
แอบแอบแอบ
โอ้แล้วตด
เฮ้ยมันหายไปไหนเนี่ยฉันแอบไปตดแป๊บเดียวโอ้ยขันตูดด้วย ต้องรีบรายงานหัวหน้าแล้ว
ตดมีน
โอ้เกาตุดแล้วเกาหัว
เมเด้เมเด้ตอนนี้เป็นนักโทษแหกคุกถึง1 2 3 4 5 6 6 คน
เยอะจังนะโอ้แหกกันเลย
เฮ้ยเราไปเลยตรงนี้
เดี๋ยวนะข้างหน้าประตูมันมีตุ่มอะไรด้วยไม่รู้ว่าแดงๆอ่ะ
สิวหรือเปล่าหัวช้าง
เราต้องกดไหมอ่ะ
ลองไปกดไหมไปกดไหม
เหมือนเป็นสวิชเลยเจ๊แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เอางี้เดี๋ยวฉันรับหน้าที่เองเฮ้ยไอ้พวกนักโทษสล็อตแหกคุกโอ้โห
โดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
มันเปิดทางมาสี่แล้วแล้วเธอรีบข้ามคุกที่4 5 6 แล้วก็จะเจอกับท่อขนาดใหญ่อึ๊บขึ้น
โอ้โห
รอด้วยรอ
มา
ทุกคน
ด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
จะบอกว่าในขณะที่เขาวิ่งไล่เราเนี่ย
ไปเถอะ
ครับ
เขาก็ยังตด
อุ้ยมันเป็นเทอร์โบของเขา
ก็ตดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะมันเป็น อาการท้องเสียอย่างหนึ่งเอาทุกคนต่อแถว
ต่อแถวนะ
เอ้ยทำไมคุณ
เราจะค่อยๆไปทีละนิดเอ้ยจุ๊บแจงอ่ะโถ่เอ้ยจริงๆฉันว่าคุณตำรวจไม่เห็นจะโหดขนาดนั้นเลยเนาะเดิน
โอเค ก่อนละกัน
โหดอยู่
ก็ช้าเต่าก็เต่า
ใช
ไปเถอะพี่โม่
่
อืม
พวกเราหนีออกจากที่นี่อย่างง่ายดาย
เจ๊แป้งลองลงไปเจอเขาดูดิ
โอ้โหขมคอมาก
ไม่เอาอ่ะฉันไม่เจอเด็ดขาด
ไอ้คุณขวางทางมากคุณ
มาครับมาครับ
โอ้ ยพี่โมยา
ทุกคนได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า
และ
กินอะไรโอ้โหกิน
สล็อตนายไปเหยียบขี้มาปะเนี่ยทำไมกลิ่นมันเหม็นขนาดเนี้ย
เออใช่สล็อตเหม็นมาก
ฉันไม่ได้เหยียบขี้
แหละ
ฉุนอะ
สล็อตแค่หายใจ โอ้นายหายใจยังกับเหม็นซวบโอ้ยแล้วนั่นอะไรกันทำไมห้องนี้มันมีกลิ่นตะไคร่น้ำเหรอฉันขอลองเปิดดูแป๊บโอ้
โอ้ คนเอาระบบทางเดินหายใจออกไป โอ้โหเหลืองมาก
โอ้
แต่ละ
น้ำยังสะอาด
เฮ้ย
ห้อง
อยู่
ทุกคนหลุม
เออ
ทางนี้โอ้โห
หลุมโอ้โห มีหลุมด้วยทุกคน
ความครุ้ง
เออ
ทุกคนมีหลุม
ฉันว่านะเราหาห้องที่พอที่จะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงมีหลุม
มีหลุมอยู่ตรงนี้เราน่าจะ
อ้อ
บู
ขุดดินเพื่อที่จะลงไปข้างล่างได้มีคนขุดให้เราด้วย
โอ้ ไป บู
ปะ
แสดงว่าต้องมีคนแหกคุกเหมือนเราแน่เลยฉัน
ใช
เนี่ย
ว่าเนี่ย่มันวิปริตอ่ะ
มีส้วมแตกมีส้วมแตกอยู่ข้างล่าง
ใช
อ๋อมันตกมาข้างล่างเหรอ่
แต่ว่าขุดมายันแกนโลกเลยเหรอมีลาวาด้วยนะเนี่ยเขาโหดจังเลยอะ
เออ
อันนี้อาจจะเป็นระบบ security อย่างหนึ่งของคุกก็ได้
ใช่เหรอมันจะเป็นระบบ security ได้ไหมนี่มันลาวาของแท้เลยปัง
มันเป็นราว่าหรือเปล่าลองโดนดูสิเจ๊แป้ง
ครับผม ไม่เอาอะลาก่อน
แป้งลองสิแป้งลอง
ฉันไม่อยากลงไปฉันไม่อยากกลายเป็นสล็อตชุบแป้งทอดหรอกนะอึ๊บ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหูยพี่กิตน้ำหนักตัวหนักมาก
มันมีสะพานพังด้วยอ่ะ
ทำให้สะพานขาดวิ่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็วรออยู่
ขาดวิ่นเหมือนกางเกงในที่เข้าวิน
เฮ้ยเราต้องไปทีละคนเออเจ้าเออเจ้า
เฮ้ย
คุณจะเรียกกันทำไมวะ
วันนี้ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ไหมเนี่ย
เออ
เอาล่ะ ไปกันให้หมดนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าพวกนายจะทำเพื่ออะไรเนี่ย
เร็วเร็ว
บังไว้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 
ดูดิสะพานมันหักเอาอะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่มีใครแกล้งเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
อืม
ฉันไม่แกล้งแล้วแต่ฉันตก
เออไม่แกล้งแล้ว
และคลิปนี้
หนูไม่แกล้ง
สล็อต
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
หนูไม่แกล้ง
ฉันคงไม่ได้ออกไปจากคุกนี้แล้วล่ะในเมื่อพวกนายเอาแต่แกล้งพวกเราแบบนี้เนี่ย
สล็อต สล็อตมองตาเรา
อ่ะม
ทำไมฉันจะเชื่อใจนายได้แค่ไหน
เชื่อได้แน่นอน
องตานะ
โอเคงั้นฉันไปอ่ะนะปึ๊บ
<laughs>
เราไม่ได้โดดเลยเห็นว่า
เออ
ไอ้
จุ๊บแจงเนี่ยนี่จุ๊บแจง
จุบอะจุบโดดอะ
ดูดิชีวิตโอ้โห
หนูจับ พี่แจงให้หนูจับพี่แจงให้
เอ้ย
ไม่ได้การละฉันขอซื้ออุปกรณ์
เฮ้ยเขา
แล้ว
มีของว่ะ
นายขี้โกงอีกแล้วเหรอ
สล็อตคือของอ่ะ
และนี่ก็คือ อุปกรณ์สำหรับฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรอะตื่นเต้น
และณบัดนี้เพื่อนชั่วจะต้องโดนกำจัด
ไปกันดีกว่า
อะไรอ่ะ
นายเอาอะไรมา
อุ้ยว้า
อุ้ย
อุ้ย
พลังแห่งพระเจ้า
นี่มาอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
นนทกเหรอ
อย่าโหดร้ายขนาด
ไปแล้วฉันไปแล้วฉันกลัว
ใครคิดที่จะทำกับฉันแบบนั้นอีกแล้วก็พวกแกไม่ได้เจอแค่นี้แน่ฉันจะซื้อหมดช็อปเลย
ฉันไม่ทำหนูไม่ทำหนูเป็นเด็กดี
โอ๊ย
โอเคดีมากปางถ้าปางเป็นเด็กดีก็ดีมากเลย
อ่า โอ้ย ไอ้พี่
เราว่านะ
มันโคตรขี้โกง
พวกเราอะรีบไปเหอะก่อนที่เราจะไม่ได้ผ่าน
ไม่แล้วเดี๋ยวดิพอฉันยิงพลังพระเจ้าใส่ทุกคนแล้วดูตัวฉันงอเลยอะ
เฮ้ยจะไม่เห็น
มันเกิดอะไรขึ้น
ตัวฉันก็ปกติดิมันเป็นคำสาปทำให้ดวงตาของเธอบิดเบี้ยว
ใช่
โอ้ไม่
อุ้ยนี่มันโหปัญหาเรื่องชัด
นี่คือการแก้แค้น
แกใช้มนต์ดำ
เร็วไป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 เร็ว
รอด้วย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 
เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยทุกคนตอนนี้หัวฉันกลายเป็นหัวหักไปแล้ว
ก็เจ๊ใช้มนต์ดำอ่ะ
เออใช้มนต์ดำอะอ้าว
อ้าวเอือ
อ้าว
อ้าว
ตายเลยสมหน้า
อะไรอ่ะ
สมน้ำหน้า
ก้อนหินใส่เลย
วาย
ข้าจะลงโทษพี่อย่างหนัก
หาโดนลงโทษเลยนี่
ใช่พระลงโทษ
ดึง อ้าว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยทุกคน
เฮ้ยพวกนายรอฉันด้วยดิ
<laughs>
หนีแล้วหนีแล้ว
มัวแต่แกล้งคนอื่นสมน้ำหน้า
ทุกคนรอฉันด้ว
เว้
เฮ้ย
ย
ย
ทุกคน
อ้าฮะ
เฮ้ยนิสั ยไม่ดี
พี่นั่นแหละนิสัยไม่ดี
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วโอ๊ย
เฮ้ย มีคนด้วยอ่ะ
นั่นมัน หลังจากที่เป็นตำรวจแล้วตอนนี้ฉันก็กลายเป็นผู้คุมนักโทษในคุกมืดโอ
เฮ้ยเอาพลังยิงมันพลังยิงมัน
้
บีมไม่บีมบีม
ตำรวจเลยอะ
ตำรวจ ตำรวจสะดือจุนทำไมยังคงอยู่ที่นี่ฉันลองใช้พลังพระเจ้าแล้วกันนะ
ยิงบีมยิงบีม
โอเคโอเคอย่าโดนเพื่อนนะ
อย่าปาดนะอย่าปาดนะ
พลัง แห่ง
หลบก่อนนะ
พระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่เป็นไรเลย
ตำรวจหงายพุบไปเลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเลย
ฉันไม่สามารถ
ไม่เราเห็นไม่เหมือนกัน
อุ้ย
ที่จะ
ไม่
ออกไปจากที่นี่ได้โอ้โหตอน
ช่วยด้วย
ไปแล้วว้า
เฮ้
ย
มันพลุงพลุยแต่มัน
ย
อ้าช่วย
วิ่งเร็วมาก
เฮ้ยทุกคน
ด้วย
ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะยังโดนตำรวจเรียกแต่ว่าฉันไม่เป็นอะไรเลย ทุกคนต้องลองใช้พลังแห่งพระเจ้าดู
มันเห็นว่าเหมือนกันน่ะ
เปิดประตูครับผมประตูลับนี้จะทำให้เราสามารถรอดจากตำรวจตดเน่าได้
โอ้ย ตูด
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไป
เน่ามาก
แม้แต่ยามเขานอนเขายังคงตดพูดป้าด
แล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก่อน
อยู่โอ้โห
รอด้วยจ้าหนูมาแล้ว
ช่วงนี้ท้องเสียเป็นประจำโอ้โห
เอ้า
ขมคอแทนเลยนะเนี่ย
อย่าเบียดกันอย่า
มาครับ
โอ้โห
เบียดกัน
รีบขึ้นไปข้างบนเร็วทุกคนก่อนที่เขาจะวอเรียกคนอื่นมาตอนนี้ฉันได้กลิ่นฝีเท้าของตำรวจคนอื่น
กินฝีเท้านะ
ไม่ใช่ฝีเท้าหรอกกลิ่นตดเนี่ยแหละตดตลอดเวลาเลย
อุ้ย
เจ๊ ช่วยยิงบีมใส่พี่ไม้กับพี่โมกหน่อยได้ไหม
เออไปแกล้งคนอื่นดี
อ๋อ ได้สิ
ว้าย
ขอบคุณมาก
มนต์ดำมาก
เจ๊คือพี่สาวที่ดีที่สุด
ฉันยินดีช่วยเธอเสมอ ไปเถอะพวกเราขึ้นลิฟต์นี้ไปกัน
ชะโมงเดินใหม่
ชะโมเดินใหม่
มามามาทุกคนขึ้นลิฟต์มา
ปีตัว
ยาฮ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะเราจะนำคุณไปยังห้องโถงของคุกลับค่ะ
ู
เอ
ว้าว
ว้า
๊ะก็หนูไม่รับดิ
วอุ๊ยดูนี่สิมันมีป้ายเขียนว่า cafeteria กับ Security Training
แต่คาเฟ่เทนี้พี่ตรงนี้มันไม่มีการ์ดอะมันต้องใช้การ์ดอะไม่มีอะ
อ่า
เอาแล้วเราจะทำยังไงดีอะ
เราก็ต้องไปอีกทางนึงอะดิตรงเนี้ย
เราไป
เออ
อะ
กินน้ำก่อนดีกว่าเจ๊แป้ง
แล้วดูพี่กิตไปกินน้ำอะไรมาอุ้ยทำไมจะเร็วขนาดนั้นอะ
เฮ้ยเร็วจัด
ทำไมดีดทำไม
เครื่องดื่มชู
มัน
ดีดจังอะ
กำลัง
Energy Drink ของตำรวจมันจะทำให้
อุ้ย
เอาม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 า
พวกเราฮึกเหิมกว่าเดิม
เอาเลยเอาเลยทุกคน
กดเลยครับ
โอ้
สู้
โอ้โห
ว่าโอ้
The Flash The Flash
โอ้ยดู
ยพลังซุปเปอร์ถึง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เวลาแห่งการฝึกฝนพลังจากตำรวจแล้
บูน บู นบูน
ว
เราเป็นเดอะแฟลต
บูน วู้
มันเร็วมากเลยนะเนี่ยฉันว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพวกเราไม่จำเป็นต้องหนีออกจากคุกแล้วพวกเราวิ่งกลับบ้านไปเลยก็ได้
มันเบรกไม่อยู่แล้ว
มันจะดีเหรอเจ๊
นั่นดิ
แต่ว่าพี่ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าพลังมันมีวันหมดด้วย
เออใช่
ใช่เหรอ
จะหมดแล้วหมดแล้วอู้โอ้โหเลอ้
เฮ้ยพลังก็จะหมดแล้วโอ นั่นออกมาเป็นกลิ่นเลอแทน
โอ้โหเขียวอี
อืม
ไปพวกเรา ออกจากโซนนี้ได้แล้วก็น่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วล่ะโหยแค่คุกพวกนี้เนี่ยง่ายชะมัดเลยเนาะเอ๊ะ
เฮ้ย storage room
เฮ้ย
ก่อนนะเราต้องผ่านห้องเยี่ยมญาติก่อนเหรอเนี่ย
ใช่
เข้าได้ไหม
ลองดูซิว่าใน storage มีของอะไรที่พอจะใช้ได้หรือเปล่าเผื่อว่ามีอุปกรณ์พวกอาวุธอะ
มีแต่เก้าอี้
อันนี้คืออะไรอ่ะบันไดเหรอเจ๊
โอ้ย เออใช่มันมีบันไดขนาดใหญ่อยู่ทุกคนเฮ้ย
ยกไปได้ด้วยนะ
โอ้มันได้ไหม
พกไปด้วยดีกว่า <chuckles> แล้วพวกนายอย่าดันพวกนายอย่าดันฉันไว้ก่อน
โอ๊ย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 
ก่อนหนูก่อนหนูก่อน
อย่าขอฉันเอาบันไดออกไปหน่อยมันใหญ่
ทุกคน บันได
ออกไม่ได้
มาก
มันติดบันไดมันติด
ได้แล้วได้แล้ว
มันติด
ได้แล้ว
ดูทุกคนถือที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะคือบันไดเนี่ยถือกันทุกคนนะแต่ว่ามันอาจจะดูใสๆไม่เห็น
ล่องหน
มันเป็นบันไดแก้วไง
เอ้ยอย่าดันพี่โอ้โห
นี่ เราจะเอาบันไดวางไว้แบบนี้ปั๊บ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 
พวกพี่วางก่อนเลยก็ได้หนูรอได
อึ๊บ แล้วจากนั้น้เราจะลองขึ้นไปด้านบนเปิด อึ๊บ นี่แน่
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดเราไม่ใช้บันไดแล้วเราต่อตัวกันขึ้นไปอ่ะ
พี่โมอย่าเพิ่งขึ้น
เฮ้ยอย่าดันบันไดฉันอย่าดันบันได
เฮ้ยอย่าขัดธรรมดาฉัน
ไปทีละคน
เราจะผ่านพัดลมระบายอากาศยักษ์นี้
ไปกัน
โอ้ย
ไปแต่ว่าต้องฝืนหน่อย
มันไหลมากเลยฝืนมาก
ระวังหนามข้างล่างด้วยนี่มันหนามอัดยาพิษ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
ออย
เลยค่อยๆไปทีละคนไม่งั้นตายแน่
ลมแรง
สล็อต
ไปเดินเบียดกันแบบนั้น
ไม่ต้องอาบยาพิษก็ตายนะ สภาพนี้
ไม่เป็นไรมันไม่เบียดมากมาเลยมาเลย
โอเค
อือ
ผ่านมาได้ง่ายๆครับผมแต่ด้านบน
โอ้โห ลมมันแรงแบบปากกระพือ
มันมีอย่างอื่นอีกเพียบเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะท่อ
ทุกคน
อะไร
ข้างบนตรงนี้มีท่อเราต้องผ่านท่อไปเฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไอ้นี่
หูยาวมาก
ดูขี่หลังพี่แดง
แป๊บนึงนะ ฉันขอเหล่แป๊บนึง
เหลืออะไรอ่ะ
เหล่เหล่ท่อเหรอ
เหล่ท่อฉันจะได้รู้สึกหล่อเท่
โดดหนีดีกว่า
เฮ้ยอย่าโดด
ฆ่าตัวตายเลยดีกว่า
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยๆผ่านมารู้สึกว่าด้านบนเนี่ยน่าจะมีทางลับให้พวกเราไปอยู่นะจุ๊บแจงฮึบ
อึ๊บ
ไป
ใช่
จึ๊บ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ไอ้ไอ้
ตามพี่โมไปตามพี่โมไป ให้พี่โมเป็นเกาะกำบังให้กับพวกเราถ้าเกิดตำรวจเนี่ยเอาปืนมายิงก็ยิงพี่โมก่อนให้พี่โมตายแล้วพวกเรารอด
เกาะกำบังที่ว่าคือ บังทางโดดเราหรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยอย่าบัง
พวกพี่อย่าบังกันสิพวกเราต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่ไม่ใช่หรอหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะตอนเนี้ย
นั่นคือเกาะกำบัง
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ไอ้อะ
เฮ้ย
เขาให้เป็นว้าเหรอ
เอาล่ะทุกคนมาครบแล้วใช่ไหมปีนขึ้นไปข้างบนเลยเถอะ
ว้าว
ได้เลย
โอ้โหเดี๋ยวนะข้างบนนี้ยังมีพัดลมระบายอากาศขนาดใหญ่อีกเหรอเนี่ย
ไป ว้า
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้
อุ้ย
เดิมอีกอ่ะ
เจ๊ เจ๊ตกเหรอ
ย พี่จะตกเฮ้ยแต่พวกเรายังไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้มีท่ออยู่
เราลอยได้
ฉันลงมาที่ท่อแล้ว
เข้ามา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 ฉันรอทุกคนอยู่นะ
เข้าท่อเข้าท่อเรียบร้อย
หนูนึกว่าหนูจะโดนปั่นซะแล้วสิเมื่อกี้
ฉันก็คิดเหมือนกันน่ะเอ๊ะนี่มัน
เฮ้ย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 
ห้องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเงียบมันเงียบเกินนะ
เราจะต้องรีบทำอาหารให้กับมนุษย์ที่อยู่ในคุกแต่ดูเหมือนว่าวันนี้เนื้อจะหมดเอ๊จะเอาเนื้อใครไปดีนะ
โอ้ย
เฮ้ย
จะโดนกินอีกแล้วเหรอ
พ่อครัว พ่อครัว
พ่อครัวนี่หว่า
สยองขวัญนี่มันมนุษย์กินเนื้อคนเปรตเดินดินกินเนื้อคน
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกคน รีบออกจากที่นี่ด่วนเลย
โอ้
โอ้ยตดด้วย
เฮ้ย
เจอสล็อตมีสองตัวเอาไปเลย
เจอแล้วเจอแล้ วเฮ้ยฉันโดนปากล้วยใส่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขามีเลือดด้วยล่ะเป็นบอสเหรอ
อุ้ยเจ๊แป้งหนูคิดว่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อุ้ยปืนบาซูก้า
ฝั่งนี้มีบาซูก้าอยู่
โอ้ยเอ้ย
บาซูก้า
ฟูดซูก้า
เอาอาหารปลาใส่ฉัน
เราจะใช้ฟูดซูก้าในการยิง นี่นะโอ้ย
ไอ้
เฮ้ยนั่นแกเอาอะไรเนี่ยนั่นอาหารที่อยู่ในครัวเอากล้า
นี่
อุ้ย
ขโมยมาได้ยังไงเอา
แน่เอาไป
ตีเลย
ไปทั้งสับปะรดเลยกล้วย
นี่แน่
แอปเปิลเขียวนี่แตงโมแล้วก็มีแอปเปิลมีกล้วยมี
ตายแล้ว
นี่แน่
โอ้ยหัวหอม
นี่แน่
มะเขือเทศย่า
นี่แน่ตายซะได้อุ้ยอุ้ยระเบิดเลย
โอ้ย มันระเบิดดังตู้มเลยอะ
มะละกอกล้วยส้มไปดิอุ้ย ระเบิดด้วย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เออ
ดูพี่โม
อุ้ยแล้วอุ้ย
ระเบิดตาม
มันกลิ้ง
มีใส่พี่โม่ดีกว่า
เฮ้ย
เขาระเบิดบึ้มเลยเหรอ
รอดไหมรอดไหม
นี่แน่
รอด
รอดรอดรอดฉันยังอยู่ดี
นี่แน่ เฮ้ยโชคดีจริงๆนะเนี่ยที่พวกเราเนี่ยรอดจากเงื้อมือเจ้านั่นได้แต่ว่าอย่าเพิ่งย่ามใจไปนะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะว้าย
เพราะว่าตรงนี้
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยแตก
ว้าย
อ้วก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะ
ขยะ ขยะทุกอย่างจะถูกส่งเข้ามาที่นี่และจะไหลลงสู่ทุ่งข้าวสาลีและกลายเป็น
ก็
โกโก้
รัน
โฆษณาฟรีเฉยเลย
โกโก้ครัน
<laughs>
อิสรภาพทางออกไปแล้วว้าว
เฮ้ยทางออกโอเค
โอ้โห
โอ้ย
ไปเลยไปเลย
โอ้โหเดี๋ยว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 
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อ๋อ
เจ๊แป้งหนู
ใจเลเซอร์
โอ้โหหลบไม่ไหวหลบไม่ไหว
เอื้อ
ฉันหลบไม่ทัน
โอ้โหตัวแตก
ถ้าโดนเฉี่ยวเข้าไปนิดนึงเนื้อตัวเราขาดแน่
โอ้ขาดไปแล้ว
นี่มันมีเลเซอร์ถึง4ด่านเลยนะเนี่ย
อืม
ว้าวว้าวว้าวลอยลอยลอยแล้วลอยลอยเอ้ย
ด่านสุดท้ายแล้ว
โอ้ฉันรอดฉันรอดฉันรอด
เอ้ย
เย
อ๋อ
สุดยอด้กรูกรู
เฮ้ยเขา
ก็ไม่เท่าไหร่นี่นา
เอาตังค์ไปลงทุนกับอะไรอย่างนี้เหรอเนี่ยคุกที่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหนุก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 ลงมาอู้
ใช่ พี่กี้
อ่ะ
ไม่ได้ลมมันแรง
โอ้ โหเอ้ยอดเลย
มันแรงเกินไป
ลมมันแรงเกิน
นายอย่าท้าทายอำนาจมืดเลยตอนนี้ฉันว่าเราใกล้จะออกไปยังข้างนอกแล้วนะเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น
ได้ไหมได้ไหม โอ้โห
นี่อะไรกันเนี่ยสะพานถูกตัดขาดไอ้เจ้าตำรวจบ้านนั่นมันทำทุกอย่างไม่ให้เราหนีออกไปจริงๆนะงั้น
อืม
พี่มันอาจจะ
ทำไงดีอะ
โดดผ่านก็ได้เปล่า
บันไดหรือเปล่า
เจ๊แป้งหนูคิดว่าเราต่อตัวกันแล้วก็กระโดดไปอ่ะน่าจะได้
โอ้ย
แต่ปางลองโดดดิลองโดดดิปาง
อ่ะปังลองต่อ
เดี๋ยวลองก่อน
หนูต่อตัวพี่กิตนะหนูต่อตัวพี่กิต
ปังโดดดิ อ่าปังขึ้นไปต่อตัวพี่กิจแล้วปังโดดเลย
อ่ะขึ้นแล้วโดดเลย
ไป
เอออ่าไปโดดไป
1 2 3
อ่า โอเคขึ้นบันไดเถอะทุกคนไป
<laughs> ไปเถอะดีกว่า
หาอุปกรณ์ที่มันสามารถที่จะต่อตัวขึ้นไปได้ดีกว่า
ถ้าเราจะอย่างสะพานอะไรแบบเนี้ยเนาะ
เฮ้ย ตรงนี้มีไม้อยู่นี่
ว้าว
เหล็กเขาเรียกเหล็ก
เหล็กหนูว่าเหล็ก
เขาเรียกเหล็ก
นั่นแหละเหล็ก
อุ้ย อุ้ย
แหมฉันเห็นเป็นแผ่นๆฉันคิดว่าไม้หมด
ถือใหญ่ใหญ่มากเลย
ฉันจะต่อตัวเข้าไปแบบนี้
อุ้ย
เอามันหล่นนะ
ปึ๊บ เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้ ค่อยๆต่อทีละชั้นทีละชั้นโอ้โหเหล็กนี่แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกิน
ว้าว
ปึ๊บ พวกนายตามฉันมาดิ
มาแล้วเจ๊รอก่อนนะ
ฉันตามอยู่ฉันวางเหล็กอยู่
ไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยทางออกทางออก
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ยามนะเอ้ย
เอาล่ะฉันจะไม่ยอมให้แกออกไปจากที่นี่ไอ้พวกมนุษย์เด็กนรกโอ้ย
เราช่วยด้วยได้ติดตา
นี่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอพวกเรา
ช่วยด้วยหนูติดแบบ
โอ้ย
ใช้ปืนบาซูก้ายิงมัน
โอ้โหโอ้โห
ไม่แล้วไอ้พวกกล้วยมะละกอกล้วยส้มเบอร์เกอร์
นี่
เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนั้น
นี่มันจะทำหุ่นยนต์พังได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเรายิงที่นี่ได้ไงมันทำให้อุปกรณ์มันเปียกน้ำแล้วมันช็อตฉันจะใช้
มันพังแล้วเนี่ยผมยิงพังแล้ว
อ๋อ
ปืนบาซูก้ายิงไปหนึ่งข้างปั๊บปั๊บปั๊บ
หนูช่วยหนูช่วยหนูช่วยยิงอยู่เจ้
เฮ้ยระเบิดไปแล้วหนึ่งและจากนั้นใช้แสงแห่งพระเจ้ายิงเข้าไป
อ้าว
อ้าตาย
เอายิงพี่ไพ่จ้ะ
แง่
โอ้
แทนที่ผมจะผ่าน
ฉันไม่ได้ปล่อยแสงแห่งพระเจ้ายิงพวก
อุตส่าห์ยิงตั้งนาน
แทนที่ผมจะผ่าน
นาย
อันตร
อุ้ย
ฉันใช้แสงแห่งพระเจ้ายิงไอ้ตัวนี้
สุด
โอ๊ยโดนเพื่อนปะโถ
คุณอยากเลิกงานสัก5 ตี 5ไหม
แม่พี่อ่ะฆ่ามันให้ตายก่อนไหมแล้วพี่ก็ ออกไปเลยอ่ะ
เออ
ฉันฆ่ามันแล้วตอนนี้ฉันฆ่ามันแล้วฉันก้มหัวใส่มันด้วยอาริกาโตอาริกาโตอาริกาโต
แบบออกไปเลยอ่ะ ฆ่ามันพี่ฆ่าเพื่อนด้วยพี่ออกไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
ๆไม่เป็นไร หนูกำลังฆ่ามันอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาฆ่าหนูหนูน่าจะทำสำเร็จ
ใช่
เอก็ว่าอยู่หุ่นยนต์มันไม่ได้ปล่อยอะไรสีแดงๆนะเมื่อกี้
ใช่สีแดงๆนั่นมัน
พี่
เอ้ยอย่ามายุ่งกับพี่อย่ามายุ่ง
ประหลาด
สิ่งที่น่ากลัวกับหุ่นยนต์ก็คือเจ๊แป้ง
อ้ายจบแล้วเว้ย
ฆ่ามาสี่รอบแล้วหุ่นยนต์อ่ะ ช่วยด้วย
แล้วประเด็นคือฉันตัวบั๊กแล้วฉัน ทำยังไงดี
เลิกใช้สักท
ตัวบั๊กี
สมน้ำหน้า
ทุกคนเสร็จกันหรือยัง
อะไร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กำจัดหุ่นยนต์เสร็จหรือยังถ้าไม่เสร็จฉันช่วย
ไม่เสร็จ ไม่ต้องช่วย อยู่นิ่งๆ
<laughs>
เราจะต้องช่วยปางเราจะต้องช่วยปาง
ผ่านได้ไม่ต้องไม่ต้องอย่าช่วย
ช่วยฟังช่วยฟังเราช่วยฟัง
ฟัง
ขอร้อง
ช่วยปางแล้ว
ขอร้อง
ช่วยฟังแล้ว
โอ้
อุ้ยปางดิทำไมเป็นผมอ่ะทำไมเป็น
ในที่สุดมัน
ผม
ปางฉันช่วยกำจัดพี่โมให้แล้วจะช่วยกำจัดพี่โม
ยากมากเลย ขอบคุณมาก
<laughs> เอาบักกระจายเลย
เวรกรรม
ตัวใครตัวมัน
แล้วก่อนที่ตำรวจจะตามมา
ฉันไปแล้วนะลาก่อนทุกคนใครอยากอยู่พี่แป้งก็อยู่ฉันไม่อยู่แล้ว
ตัว เรา
ใครอยู่ก็อยู่ไปเอานะ
เราลุกขึ้นยืนเราลุกขึ้นยืนไม่ได้
ช่วยด้วยหนูโดนตำรวจเอารถพามาแล้วช่วยด้วย
โอ้
ฉันไปแล้ว ลาก่อน
บ๊ายบาย
ลาก่อนสถานีตำรวจนรกและเพื่อนๆที่โดนฉันกลั่นแกล้งวู้ฮู้
ไปแล้วฉันไม่อยู่ด้วยแล้ว
อยู่แล้ว
พี่สาวดูอยู่ไหนพี่สาวดูอยู่ไหน
นี่เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆและนี่ก็คือการออกมาจากคุกนรกนะคะบอกเลยว่า
เอา
ใครกิ้งอะนะใครหมุนอะ
มัน มันกลับมายืนไม่ได้แล้ว
มันหมุนตลอดเวลา
ไปอยู่บนดวงจันทร์
แม่งทำที่บั๊กกลับมาที่เดิม
หมุน
มันกลับมันยืน
reset
ไม่ได้แล้ว
reset ดิ
ไม่นะพี่โมทำต่อไปมันน่ารักดี
ก็ อามัวหมุน
เดี๋ยวพี่โม
ตลก พี่ว่าตามมา
โอเค
ออกไปจากที่นี่กัน
เราจะอ้วกแล้วเราขึ้นได้ไหม
อยู่ได้
ไม่ขึ้นได้ด้วย
เดี๋ยว ชาโม ทำไมจะหมุนอะไรกัน
ดูค่ะฉันปวดท้องดูค่ะฉันน้ำตาหนูไหลออกมา
ทุกคนดูเราเต้นบีบอย
<laughs> มีบอยว่ะ ล่วงเลย
พี่โมพี่โม reset ตัวหนูขาไม่ไหว
<laughs>
ไม่ไหว
พี่ว่าห้ามตายดูขอร้อง
เอออย่าตายนะ
ค่อยๆทุกคนแม้ว่าเราจะขำแค่ไหน
<laughs> อย่าตายนะ
พูดแม่งโดดยากจังวะ
เหมือนปลาดาวอ่ะ <laughs> เออไม่ล่วง
พี่โมเต้นบีบอย ไปเถอะพวกเราเฮ้ยฉันเหนื่อย
คุณแกล้งเพื่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนาย
ข้างบนนี้เป็นยังไงบ้างส่งสัญญาณพอที่จะขอความช่วยเหลือจากพ่อกับแม่ได้หรือเปล่าโอ๊ยโอ้โห
ได้มีตำรวจหัวไซเรนอยู่เขาน่าจะเป็นคนดี
เอาล่ะหนูๆทั้งหลายเข้ามาในนี้สิฉันจะพาทุกคนไปยังสถานีตำรวจอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยคุณนะ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาไม่ไป
ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่อะไม่เอาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะพวกเราเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบเกม Roblox นะคะและอยากจะให้พวกเราเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เบย
บาย
โอ้ดู กว่าเราจะขึ้นมาได้
พี่โม เป็นไงบ้าง
ยังหมุนอยู่เลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวลองไปดูพี่โม่หน่อยดีกว่
หมุนไม่หยุดเลยน่ะ
พี่โม
าวิ
นายจะต้องปลอดภัย เราเป็นกำลังใจให้นายเต้นบีบอย
พี่โม่
นายเต้น
หมุนไม่หยุด
มันหมุนไม่หยุดจริงๆ
<laughs>